สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับในช่อง DraKornMung วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงนกหงส์หยกกันนะครับหงส์หยกเนี่ยก็จะมีหลักๆอยู่2ชนิดที่เรารู้จักกันแต่โดยทั่วไปแล้วนะ คนส่วนใหญ่เนี่ยจะรู้จักนกหงส์หยกฮอลแลนด์ใช่ไหมครับที่เลี้ยงกันโดยทั่วไปนะครับราคาก็จะอยู่ในหลักร้อยนะครับก็คือ100 บาทขึ้นไปนะครับก็แล้วแต่บางฟาร์มหรือบางเจ้านะครับที่เขาเลี้ยงเพาะขายกันนะครับซึ่งนกหงส์หยกเนี่ยนะก็จะเป็นนกที่เพาะพันธุ์ได้ค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะทุกคนนะแล้วก็จะออกลูกได้ทั้งปีกันเลยทีเดียวแต่ว่าก็จะมีช่วงหน้าร้อนเนาะหรือว่าฤดูร้อนเนี่ยนะเขาก็จะไม่ค่อยไข่กันเพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะนกมันก็จะหงุดหงิดอะไรเงี้ยก็คือจะไม่ค่อยได้ผลผลิตนะครับก็คือลูกที่ออกมาเนี่ยจะค่อนข้าง ไม่รอดกันไม่รอดเยอะนะครับแล้วก็เขาก็จะไม่ค่อยผสมพันธุ์กันเนาะเพราะว่ามันร้อนนะครับ ก่อนที่จะมารีวิวนะครับวันนี้ผมก็จะมีนี้นะฮะมาแนะนำของเราก็คือเสื้อช่อง DraKornMung นะครับอันนี้ก็ไม่ได้ทำมาแจกหรือว่าไม่ได้ทำมาขายนะครับก็คือทำมาใส่เองก่อนนะครับ ดังกันทำไมนะครับลูกขา อันนี้นะครับก็จะเป็นโลโก้ของช่องนะครับ DraKornMung นะครับก็ผมก็เป็นคนออกแบบเองนะครับแล้วก็ข้างหลังนะครับนี่ครับข้างหลังเนาะก็จะเขียนว่า YouTube DraKornMung นะครับก็เป็น DraKornMung เนี่ยก็เป็นชื่อช่องของผมเองนะครับอันนี้ก็ออกแบบเองนะครับสีสันก็จะเป็นสีประจำช่องของผมนะครับก็คือสีเหลืองนะครับ ทำไมถึงชอบสีเหลืองก็คือผมเกิดวันจันทร์เนาะก็เลยเอาสีที่ประจำวันเกิดของเราเนี่ยมาเป็นสีนำโชคของช่องก็คือเป็นสีเหลืองนะครับ สำหรับวันนี้นะเราก็จะมาพูดถึงนกหงส์หยกนะครับ ซึ่งในกรงนี้นะครับก็จะมีหงส์หยก2ชนิดด้วยกันนะครับเป็น2สายพันธุ์นะครับ ก็จะเป็นนกหงส์หยกฮอลแลนด์นะครับแล้วก็นกหงส์หยกอังกฤษนะครับ เพื่อนๆก็น่าจะทราบกันดีแล้วว่านกหงส์หยกอังกฤษกับนกหงส์หยกฮอลแลนด์เนี่ยนะมันแตกต่างกันอย่างไรแล้วจะดังกันทำไมล่ะครับลูกครับ โอเค เห็นไหมเงียบเลย <laughs> เชื่อฟังกันดีซึ่งในกรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมเอามาตั้งให้ดูนี่นะครับนี่นะครับนี่นะครับก็จะมีหงส์หยก2ชนิดด้วยกัน เนาะนั่นก็จะเป็นนกหงส์หยก ฮอลแลนด์นะครับก็จะเป็นตัวสีเหลืองเนี่ยฮะ ตัวสีเหลืองของเราแล้วก็ตัวสีเขียวเนี่ยฮะเขียวเลมอนนี่นะครับก็จะเป็นนกหงส์หยกฮอลแลนด์นะครับก็คือจะหาได้โดยทั่วไปนะครับก็คือเพื่อนๆเนี่ยสามารถซื้อเลี้ยงได้นะครับน้องๆก็สามารถซื้อเลี้ยงได้ก็คือราคาก็จะไม่แพงเนาะตั้งแต่100 บาทขึ้นไปเนี่ยก็คือแล้วแต่ฟาร์มละ100 150 120หรือว่า200อะไรเงี้ยเมื่อพร้อมผสมพันธุ์แล้วบางฟาร์มก็จะขายคู่ละ300 400อันนี้ก็แล้วแต่นะครับส่วน นกหงส์หยกอังกฤษนะครับราคาก็จะสูงขึ้นมานิดนึงนะครับก็คือส่วนของผมเนี่ยนะถ้าเกิด ในบ้านของผมเองเนี่ยในบ้านDraKornMungเนี่ยนะก็จะมีอยู่1คู่นะครับที่ไว้เลี้ยงไว้สำหรับเพาะพันธุ์นะครับแล้วก็เป็นเจ้าอองฟองของเรานะครับที่เห็นนี่คือเอามาเลี้ยงเชื่องนะครับแต่ว่า ตอนนี้เขาก็ไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่เนาะ อ่ะอย่าดังสิลูกอย่าดังสิลูกส่วนเจ้าตัวสีม่วงๆ2ตัวนี้นะครับสีฟ้าๆน้ำเงินเนี่ยนะก็จะเป็นนกหงส์หยกอังกฤษนะครับซึ่งน้องแบงค์นะครับเจ้าของเพจ Easy Farm นะครับได้มาฝากเราเลี้ยงเอาไว้นะครับเพราะว่าน้องบอกว่ากลัวมันเหงาเนาะก็เลยเอามาอยู่กับพวกนี้ก็ผมก็เลี้ยงรวมกันก่อนเพราะว่านกพวกนี้ก็คืออายุเขาประมาณ 5-6 เดือนเนาะก็คือยังไม่ถึงเขาเรียกอะไรยังไม่ถึงวัยที่จะผสมพันธุ์เพราะว่านกหงส์หยกเนี่ยนะ จะพร้อมผสมพันธุ์ก็ต่อเมื่ออายุ8เดือนขึ้นไปนะครับหรือว่าไม่ควรต่ำกว่า8เดือนหรือว่า1ปีขึ้นไปเนี่ยจะดีเพราะว่าลูกที่ได้เนี่ยก็จะสมบูรณ์นะเพราะว่าพ่อแม่นกเขามีความพร้อมที่จะผสมพันธุ์แล้วอะไรเงี้ยผมคิดว่า8เดือนขึ้นไปดีที่สุดนะครับสำหรับนกหงส์หยก เมื่อเขาผสมพันธุ์แล้วนะในสำหรับนกหงส์หยกฮอนแลนด์นะผมว่ามันจะออกไข่ทั้งปีแล้วออกลูกกันทั้งปีนะครับก็คือถ้าอายุได้เนี่ยเขาก็จะออกกันทั้งปีก็จะเว้นหน้าร้อนอะไรที่ผมบอกแต่ว่านกหงส์หยกอังกฤษเนี่ยนะ ก็คือแบบ ผมเลี้ยงมาในส่วนตัวของผมนะครับผมก็ไม่รู้ว่าฟาร์มอื่นหรือว่าบ้านอื่นเขาเลี้ยงจะเหมือนผมไหมนะครับก็ของผมเนี่ยจะค่อนข้างที่จะ ออกลูกได้ยากมากผมเลี้ยงหงส์หยกอังกฤษก็ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ตั้งแต่เดือนมกราเนาะก็เกือบปีแล้วนะครับก็เพิ่งจะมาไข่ ก็คือเคยไข่แล้วแหละแต่ว่าก็คือเหมือนไม่รอดครับคือตายโคมมันอาจจะเป็นช่วงที่อากาศที่ปรับเปลี่ยนบ่อยนะครับก็ จากร้อนมาเย็นแล้วฝนตกหรือว่าหนาวอะไรเงี้ยครับคือมันก็ทำให้อากาศสวิงเนี่ยมันก็ทำให้นกของเราเนี่ยปรับอุณหภูมิไม่ทันเนาะก็แบบจะตายค่อนข้างเยอะแล้วก็ตายโคมเยอะมากนะครับก็ เมื่อเดือนที่แล้วเนาะก็ไข่นะครับก็ไข่ประมาณ6ฟองนะครับก็ออกมาเป็นตัว5ตัวนะครับแต่ว่าไม่รอดไป3ก็จะเหลือ2นะครับทุกคนนะ เดี๋ยวผมก็จะไปอัปเดตให้ดูนะครับจะเป็นลูกของเจ้าโปลูสกับราชินะครับก็ตอนนี้ก็จะอยู่ในรังนะครับ2ตัวตัวก็คือขนตัวนี้ก็ประมาณอายุประมาณ เกือบ20 วันได้ละขนก็เริ่มขึ้นแตกใบพายนะครับก็จะมีความน่ารักมากๆเลยเดี๋ยวเราไปให้ดูกันนะครับว่าจะมีความน่ารักขนาดไหนนะครับ เมื่อสงสัยกันว่านกหงส์หยกอังกฤษกับนกหงส์หยกฮอลแลนด์นั้นแตกต่างกันอย่างไรนะครับจากที่ดูนี่ฮะทุกคนนะจากที่เราเห็นในกรงนี้นะครับ5ตัวเนี่ยความแตกต่างก็ชัดเจนก็คือขนาดและรูปร่างนะครับซึ่งนกหงส์หยกฮอลแลนด์จะมีขนาดเล็กกว่าเนาะนกหงส์หยกอังกฤษนะครับ จากที่เห็นอยู่ก็จะมีขนาดเล็กกว่าส่วนนกหงส์หยกอังกฤษนะครับ เขาก็จะมีเขาเรียกอะไรอะ ขนมันจะพองฟูตรงส่วนหัวครับเนี่ยมันจะเหมือนแบบเขาเรียกอะไรอะนกที่แบบมันเหมือนนกแก่ไหม <laughs> ที่มันแบบหน้าฟูๆมันมีหนวดมีอะไรเงี้ยครับมันก็จะดูขนพองขนฟู ถ้ายิ่งโตเต็มวัยนะครับเขาก็จะมีสวยงามมากแต่ผมก็จะไปถ่ายเจ้าโปรุสกาลาชิเนาะที่เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับอันนั้นเขาก็จะเป็นวัยที่พร้อมผสมพันธุ์เรียบร้อยแล้วแล้วก็ เป็นวัยที่แบบมันโตเต็มวัยแล้วอะมันก็จะผัดขนสีสันสวยงามนะครับขนาดรูปร่างมันก็จะใหญ่ เนาะชัดเจนนะครับก็จะเท่ากับเลิฟเบิร์ดเลยนะครับตัวนะฮะมันก็จะประมาณนั้นเลยนะครับ ส่วนการแยกเพศนกหงส์หยกนะครับไม่ว่าจะเป็นหงส์หยกอังกฤษหรือหงส์หยกฮอนแลนด์นะครับ การแยกเพศก็จะเหมือนกันเนาะตัวผู้ก็จะมีจมูกสีฟ้าสีม่วงอมฟ้าแบบสีม่วงๆนะครับ ก็คือส่วนตัวเมียนะก็จะมีจมูกสี ขาวเนาะออกน้ำตาลถ้าเกิดแบบพร้อมผสมพันธุ์บางตัวก็จะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลแล้วก็ในรูจมูกหรือบริเวณโพรงจมูกเนี่ยนะมันก็จะเป็นสีขาวเนาะสีขาวเยอะกว่านะครับส่วนเนี่ยเห็นไหมอย่างเจ้าตัวสีเขียวนะครับที่เป็นฮอลแลนด์เนาะ เขียวเลมอนเนี่ยก็จะเป็นตัวเมียส่วนตัวเหลืองของผมเขาจะจมูกสีชมพูนะครับซึ่งนกที่เป็นสีเหลืองตาแดงขาวตาแดงอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะดูจมูกค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่ามันก็จะ อะไรอะมันจะใกล้เคียงกันเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่มันก็จะออกชมพูชมพูอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะดูได้ง่ายแหละดูจากลักษณะเนาะตัวผู้ก็จะร่าเริงมากกว่านะครับ ส่วนการดูเพศของนกหงส์หยกอังกฤษก็จะเหมือนกันนะครับก็จะมีจมูกสีฟ้าเนาะในตัวผู้แล้วก็ตัวเมียก็จมูกสีขาวนะครับ ก็จะมีความน่ารักมากๆเลยนะครับเนี่ยก็คือเจ้าตัวเหลืองกับเจ้าตัวเขียวเลมอนเนี่ยนะผมก็เอามาคู่กันเนาะเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่า เมื่อเขาอายุถึงวัยที่จะผสมพันธุ์แล้วเนี่ยจะได้ลูกสวยงามมากน้อยแค่ไหนเนาะเพราะว่ามันเป็นสีเหลืองนะครับไม่แน่ใจว่าพ่อแม่เขาสปิตตาแดงมาไหมก็อาจจะได้ตาแดงนะครับก็รอลุ้นกันอยู่นะครับส่วนเจ้าอองฟองของเราเนี่ยนะที่เอามาเลี้ยงเชื่องแต่ว่ามันไม่เชื่องเนี่ยนะมันก็เป็นตัวผู้นะครับทุกคนนะอองฟองเป็นตัวผู้นะครับก็คาดว่า ก็รอลูกของเจ้าโปรุสกับราชินะครับถ้าเกิดได้ตัวเมียก็จะเอามาคู่กับอองฟองหรือว่าจะเอาของน้องแบงค์เนี่ยฮะสักหนึ่งตัวเนี่ยฮะที่เป็นตัวเมียนะฮะมาคู่กันเพราะว่าของแบงค์ มันเป็นคอกเดียวกันไม่สามารถที่เอามาผสมพันธุ์กันได้นะครับเพราะว่าสีม่วงสองตัวเนี้ยก็เป็นคนละเพศเนาะเป็นเพศเมียตัวหนึ่งแล้วก็เป็นเพศผู้ตัวหนึ่งนะครับก็ต้องเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันว่า ถ้าเกิดได้ ตัวเมียกับตัวผู้เนี่ยนะก็จะเอาไปผสมพันธุ์กันอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันเดี๋ยวตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับเจ้าโปรุการาชิแล้วก็ลูกๆของเขาที่อยู่ในรังครับผมไปเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่นะครับก็เป็นเจ้าโปลูสกับราชินะครับโปลูสก็คือนี่ครับเจ้าตัวสีเทาหน้าเหลืองนะครับก็เป็นพ่อพันธุ์นะครับแล้วก็ส่วนตัวสีฟ้าหน้าขาวนะก็เป็นแม่พันธุ์ของเรานั่นก็คือชื่อราชินะครับตอนนี้เจ้า ราชิเนี่ยก็จะ กก เขาเรียกอะไรกกลูกอยู่ในรังนะครับตอนนี้ผมก็เหมือนไล่เขาออกมาก่อนนะครับเดี๋ยวเขาเข้ารังไปแล้วครับ เขาก็น่าจะห่วงลูกนิดนึงนะฮะโปลุส
ผมชื่อกังฟูครับพ่อไม่ใช่โปรลุส
นี่ฮะตัวผู้เขาก็จะแบบ สง่างามมากแล้วก็สวยมากนะทุกคนนะ หน้าเขาก็จะพองแบบขนฟูหัวฟู มากกว่าหงส์หยกฮอลแลนด์เนาะเพราะว่าหงส์หยกฮอลแลนด์ก็คือแบบธรรมดาก็จะไม่พองขนขนาดนี้นะครับแล้วก็ขนาดตัวก็จะไม่ใหญ่นะครับอันนี้ก็คือเนี่ยสีจมูกก็คือสีฟ้าสีม่วงชัดเจนมากเลยนะครับแล้วก็ตรงแผงคอเนี่ยก็คือแบบจะย้อยลงมาเหมือนแบบเป็นหนวดเคราที่แบบสวยงามมากเลยนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราไปให้ดูลูกของเขาดีกว่า เคาะก่อนตาเอตาเอตาเอ ราชิขอดูลูกนิดนึง
หนูชื่อยูคาลิจ้ะพ่อ
นี่นะครับก็เป็นโฉมหน้าของลูกๆเจ้าราชิกับเจ้าโปลุสของเรานะฮะก็มีความน่ารักมากๆเลยก็คือรอดชีวิตอยู่2ตัวนะครับ ก็มีความน่ารักมาก ใช่ไหมครับ <laughs> ขนก็กำลังฟูเลยสีเหรอก็ ตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะได้สีไหนนะครับแต่ดูจากทรงแล้วน่าจะเป็นโทนสีเทา หรือไม่ก็สีฟ้า ก็ยังคาดการไม่ถูกนะครับจะเหมือนพ่อหรือเหมือนแม่นะครับก็คืออยากให้เหมือนพ่อเพราะว่า สีเทาหน้าเหลืองเนี่ยก็ค่อนข้างหาได้ยากนะครับ ราคาก็ ปกตินะครับผมจะขาย ลูกป้อนเนี่ยนะลูกป้อนแบบนี้นะก็คือตัวละ500 บาทนะครับส่วนถ้าเกิดลงรังแล้วอะไรเงี้ยก็มาดูสีกันอีกทีนึงก็ราคาก็จะปรับขึ้นตามสีหรือว่าตามความพึงพอใจกับการพูดคุยของแต่ละคนมากกว่านะครับก็คือ ถ้าเกิดผมมีเยอะๆอะไรเงี้ยก็สามารถทักมาคุยกันได้นะครับเป็นกันเองนะครับผมก็จะขายไม่เยอะนะฮะ ครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็มาพูดถึงนะครับนกหงส์หยกอังกฤษกับนกหงส์หยกฮอลแลนด์นะครับว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับก็คือเห็นได้ชัดนะครับจากรูปทรงนะครับที่อธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มาอธิบายแค่นี้แหละมาอัปเดตลูกๆของผมว่าเจ้าโปลุกราชิเนี่ยมีลูกน้อย2ตัวแล้วคือโตขนาดไหนแล้วนะครับก็คลิปต่อไปเนี่ยผมมาทำอะไรให้ทุกคนได้รับชมนะครับก็อย่าลืมมาติดตามนะครับ YouTube ช่อง DraKornMung นะครับ DraKornMung นะครับหรือใครที่อยากให้ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรหรืออยากให้อธิบายเกี่ยวกับอะไรก็สามารถ บอกกับผมได้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมก็จะพยายามนำความรู้ที่ผมมีหรือว่าประสบการณ์ที่ผมได้รับมาหรือว่าไปหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยก็คือจะมาบอกกับทุกคนนะครับโดยผ่านช่อง DraKornMung นะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับก็มาติดตามของช่องผมเยอะๆนะครับตอนนี้ก็คือโฆษณาก็เข้ามาในช่องของผมแล้วแหละนะครับ ก็ รบกวนนะครับขอร้องนะครับคืออย่ากดข้ามโฆษณานะครับก็คือพยายามขอร้องนะครับถือว่าเป็นคำขอร้องนะครับของ คนที่แบบน่ารักหน้าตาดีคนนี้นะคะก็คืออยากให้ทุกคนนะครับดูโฆษณาจนจบนะครับทุกๆคลิปเลยนะครับอย่ากดข้ามนะครับขอร้องนะครับช่วยกันดูโฆษณากันให้จบนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปมาให้พวกเราได้รับชมกันนะครับก็อย่าลืมมากดติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนะครับ YouTube ช่อง DraKornMung ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องลาไปก่อนนะครับแล้วกลับมาพบกับผมได้ใหม่นะครับใน YouTube ช่อง DraKornMung นะครับวันนี้ลาไปแล้วครับบ๊ายบายไปเร็วบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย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 